ครับนะครับนานะเซียนเบ็ดนักกีฬาตกปลาทุกทุกท่านนะครับสำหรับ อ่าวันนี้เรามาบอเมานะครับบอเมา นะครับบอเมาสายปลานิลนะครับเราก็จะมานำเสนอในเรื่องของเหยื่อตกปลานิลนะครับบอเมานะครับเหยื่อตกปลาหลิวอิตาอินะครับตัวนี้งานตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวล่อไฮเกรดนะครับไฮเกรด นะครับมีทั้งเบอร์โทรเบอร์เฟซนะครับสามารถติดต่อสอบถามสั่งจองลงขายที่ร้านได้นะครับก็จะมีอยู่สองตัวนะครับตัวนี้ นะครับไฮเกรดตัวนี้เป็นตัวกินตัวเกี่ยวนะครับตัวนี้ตัวกินตัวเกี่ยว นะครับแล้วก็จะเตรียมน้ำไว้นะครับนะครับเรามาทำตัวกินก่อนแล้วกันนะครับก็จะมีใยนะครับใยนะครับใยเทใส่น้ำนะครับนี่ครับ ใยเทใส่น้ำนะครับ เทใส่น้ำนะครับแล้วก็ล้างนะครับ ใยเทใส่น้ำนะครับล้างใยก่อนล้างใย ล้างใยนะครับล้างใย นะครับพอล้างใยเสร็จนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับล้างใยก่อนล้างใยให้สะอาด นะครับ พอล้างใยเสร็จนะครับ เราก็ได้มาเป็นตัวเกี่ยวนะครับ ตัวเกี่ยว เอามาใส่นะครับกับตัวนี้นะครับเป็นหัวเชื้อนะครับ หัวเชื้อเมื่อกี้นะครับผมยังไม่ได้ให้ดูนะครับที่ใส่ลงไปนะครับหัวเชื้อตัวนี้นะครับเป็นหัวเชื้อดำดุนะครับ นะครับตัวนี้นะครับหัวเชื้อดำดุนะครับใส่กับใยลงไปเลยนะครับ เหยาะหนึ่งนะครับผมเหยาะหนึ่ง ใส่กับใยลงไปนะครับเหยาะหนึ่งนะครับ ล้างมือดีๆนะครับตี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  ใส่กับหัวเชื้อดำดุนะครับ ตีตีให้ขยายนะครับขยาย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 ก่อนสักระยะหนึ่งให้เข้ากับหัวเชื้อดำดุไปนะครับแล้วทีนี้เราเติมนะครับเป็นตัวกินนะครับตัวนี้ นะครับตัวกินก็ มีทั้งทุกอย่างนะครับอ่า ไม่ว่าจะเป็นหลายๆอย่างนะครับหลายๆสูตรมารวมกันอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ในส่วนของอิตาอิเรารวมให้นะครับเป็นตัวกินตัวเกี่ยวผสมกับใยนะครับไว้รูดนะครับดึงรูดเป็นตัวกินนะครับ อิตาอิทีลงไปเลยครับ ทีลงไป สักหน่อยหนึ่งก่อนนะครับ เพิ่งใส่เยอะนะครับผม นิดนึงนะครับ แล้วก็ขยับ อย่างเงี้ยครับ ดันเข้าเข้าไปเข้าเข้าไป เข้าเข้าไปครับเข้าเข้าไป เข้าเข้าไปครับนี่ครับเข้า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 ไป เข้าเข้าไปนะครับ เข้าเข้าไป เข้าเข้าไปนิดนึงนะครับนะครับแล้วก็จะมีตัวหลักนะครับตัวนี้เป็นตัวหลัก ผสมนิดนึงนะครับ ตัวหลักนะครับผสมนิดนึงนะครับไม่เยอะนะครับนี่ครับดูที่กำลังครับไม่เยอะนะครับ ทำให้มันข้นขึ้นแค่นั้นเองนะครับ มีสองตัวนะครับ ทำมันข้นขึ้นนะครับนี่ครับมันข้นขึ้นแค่นั้นเองนะครับนี่ครับ ทำข้นขึ้น ตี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 นะครับ เรามาผสมกันที่หน้าบ่อเลยนะครับ พอใยมันเริ่มแตกตัวนะครับ มันก็จะเริ่มข้นขึ้น ข้นขึ้นข้นขึ้นข้นขึ้นนะครับ นะข้นขึ้นนะครับ ถ้ามันยังไม่ข้นนะครับ เอาตัวกิน ผสมเข้าไปเลยครับวันนี้รีบหน่อยนึงนะครับ รีบหน่อยนึงเอาตัวกินผสมเข้าไปนะครับ ผงเร่งกินนะครับ ของอิตาอินะครับผสมเข้าไป เขาเข้าไปครับ เขาครับเขาเข้าเขาครับเขาเขาไป เขาไปเรื่อยๆนะครับผม เขาเขาครับเขาไปครับ เขาไป นะครับเขาเขาไปเรื่อยๆนะครับผม พอเขาเสร็จนะครับ มันจะเริ่มใยจะเริ่มแตกตัวนะครับ พอใยเริ่มแตกตัวนะครับ จะเริ่มได้แล้วครับนี่ครับใยจะเริ่มแตกตัว ขันเขาครับ ตัวใยนะครับใยแมงกะพรุนนะครับ จะเริ่มแตกตัว นะครับ พอแตกตัวปุ๊บมันก็จะเริ่มเป็นก้อนได้แล้วครับนี่ครับ นี่ครับ ไว้เกี่ยวรูดนะครับ ไว้เกี่ยวรูด นะครับ ไว้เกี่ยวรูดนอกเลยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องหุ้มเหยื่อหุ้มเหยื่อ ติ้งหนึ่งนะครับ เม็ดหนึ่งเหยื่อเม็ดหนึ่งอะหุ้มหุ้มหุ้มเหยื่อครับ อีกเม็ดหนึ่งไม่ต้องหุ้มเหยื่อนะครับ นี่ครับได้แล้วครับผมนะครับ เป็นตัวกินนะครับสำหรับใยแมงกะพรุนนะครับ แล้วเรามาผสมเหยื่อหลักนะครับ นะครับเสร็จแล้วพักไว้ก่อนนะครับ รอตกนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็สามารถ เตรียมน้ำนะครับไว้นะครับกระป๋องหนึ่งนะครับผม นะครับ ตัวนี้ใส่เหยื่อใส่หัวเชื้อนะครับ ลงไปก่อนนะครับ ไม่เยอะนะครับ ก็ประมาณอ่า อย่างนี้ก็ได้ครับ
มันจะไม่เปื้อนเหรอ
ฝาใหญ่หนึ่งนะครับ ฝาใหญ่หนึ่ง เต็มเต็มเลยนะครับ ฝาใหญ่หนึ่งนะครับ ฝาใหญ่หนึ่งเทลงไปครับ ฝาใหญ่หนึ่งล้างนะครับฝาใหญ่หนึ่ง นะครับกะง่ายๆครับผมเอาง่ายๆเอาแบบสะดวกสบายเรานะครับ ปิดหัวเชื้อนะครับปิดหัวเชื้อดำดุไว้นะครับ แล้วก็ตีนะครับ ตีน้ำให้เข้ากัน นะครับ ตีน้ำให้เข้ากัน ตีน้ำให้เข้ากันนะครับ ฝาใหญ่เมื่อนี้เมื่อกี้นะครับ กะเลยครับผมเอาตัวกินเข้าไปก่อนนะครับ หนึ่งฝา สองฝานะครับ สามฝาพอนะครับ ตัวกิน สามฝาพอนะครับ ตัวกินนะครับสามฝา พอได้ตัวกินสามฝาครบแล้วนะครับผม เราก็เขย่าหน่อยนึงนะครับ ผสมให้ตัวกินมันมันแตกตัวนะ ตัวกินแตกตัว แล้วเรามาใส่ไฮเกรดนะครับ ไฮเกรดของอิตี้นะครับ ตัวนี้ครับ ก็มีตัวกินอยู่ด้วยนะครับ อยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นในเรื่องของอาหารนะครับ อาหารของพวกไฮเกรดเก้าสิบเก้าก็ว่ากันไป นะครับ เทลงเลยครับ เทลงเลย เทลงเลย หนึ่งถุงนะครับ ผ่านไปนะครับ ล้างมือในกระป๋องนะครับหนึ่งถุงผ่านไป ลองเขย่าดูนะครับผม เขย่าดูนะครับผม น้ำเมื่อกี้นะครับผมผมลืมบอกไปนะครับผม น้ำเมื่อกี้ก็อยู่ประมาณ นะครับ ร้อย ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับเมื่อกี้ครับเป็นร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร คือน้ำสำสำหรับน้ำถุงหนึ่งน้ำไอ้สำหรับน้ำกับเหยื่อถุงหนึ่งนะครับ เนี่ยเราก็จะได้เหยื่อหลักตัวนี้ครับขึ้นมา เนี่ยแค่นี้นะครับผมนะครับผมง่ายๆนะครับจับจีบครับฝั่งนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวกินนะครับ ตัวกินฝั่งนี้นะครับรูดเป็นใยครับนี่ครับ รูดเป็นใยแล้วก็ตัวนี้บีบ ประกบนวลนิ่มได้เลยนะครับแล้วคอยรอดูชิปนะครับการตกอีกรอบหนึ่งนะครับฝากด้วยนะครับเหยื่อตกปลาหลิวอิติครับผม ครับผม